ครับ มื้อนี้ก็พามาชมสมุนไพรโลดทนงขาวนะครับ โลดทนงขาวหรือว่าโลดทนงแดงนะครับ เป็นชนิดดอกขาวครับ โลดทนงแดงดอกขาว หรือว่าต้นนางแซงในภาษาอีสานนะครับนี่ผลของเขาครับ โลดทนงดอกขาวนะครับ โลดทนงขาวหรือว่าโลดทนงแดงดอกขาวนะครับ เขาจะมีความแตกต่างกันเล็กหน่อยครับ ดอกของเขาจะมีสีขาวแล้วก็เป็นซ่อเยอะกว่าโลดทนงแดงนะครับ โลดทนงขาวหรือว่าต้นนางแซง เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กนะครับ ที่พบตามหัวไหล่ไปนานะครับ สายพันธุ์ดอกขาวจะพบได้ยากกว่าสายพันธุ์ดอกแดงนะครับ แต่ก็ใส่ทำสมุนไพรเช่นเดียวกันกับสายพันธุ์ดอกแดงนะครับ สายพันธุ์ดอกขาวจะพบเห็นได้ยากกว่านะครับ เขาเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กนะครับ ลักษณะดอกของเขาครับ เป็นสีขาวนะครับโลดทนงขาวครับ เขาเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กเป็นพืชที่สะสมอาหารไว้ที่รากนะครับ ชื่อท้องถิ่นต่างๆของเขาครับ โลดทนง รักทนง หรือว่าต้นนางแซง โลดทนงแดง ดูเบี้ย ดูเตี้ย เขาเย็นเนิน หนาดคำนะครับ ชื่อท้องถิ่นของเขาครับ เป็นสมุนไพรที่ช่วยแก้พิษงูพิษแมลงสัตว์กัดต่อยต่างๆนะครับ ลักษณะผลของเขานะครับ มีลักษณะเหมือนกันกับโลดทนงแดงนะดอกแดงนะครับ แต่โลดทนงขาวจะมีเป็นไม้พุ่มเตี้ยกว่าและก็ใบป้อมสั้นกว่าใบของโลดทนงแดงนะครับ โลดทนงแดงพันธุ์ดอกขาวครับ จะเป็น ไม้ดอกที่ ดอกเป็น ช่อดอกที่เยอะกว่าชนิดพันธุ์ดอกแดงนะครับ สรรพคุณทางสมุนไพร โลดทนงขาว มีสรรพคุณเช่นเดียวกันกับโลดทนงแดงนะครับ สรรพคุณของโลดทนงขาวหรือว่าโลดทนงแดงดอกขาวครับ เป็นสมุนไพร แก้พิษงู พิษแมลงสัตว์กัดต่อยต่างๆครับ โดยการใช้รากของเขานะครับ ฝนร่วมกันกับน้ำมะนาวนะครับ ช่วยแก้พิษงู พิษแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับ ที่ใช้กันมาแต่โบราณนะครับ ใส่รากของเขาฝนรวมกับน้ำมะนาวนะครับ แล้วก็มาทาแผลงูกัด แผลแมลงกัดต่อยนะครับ เป็นสมุนไพรที่ใช้ทำสบู่รักษาสิวฝ้าได้ดีนะครับ โลดทนงแดงครับ ลักษณะดอกของเขาสวยงามนะครับ เป็นสมุนไพรรักษาสิวฝ้าได้ดีนะครับ เฮ็ดให้ใบหน้าขาวผ่องนะครับ ด้วยการนำมาทำสบู่นะครับ รากของเขาครับ สำหรับแก้พิษอาหารเป็นพิษ พวกกินเห็ดเป็นพิษนะครับ พี่น้องครับ ใส่ฝนกับร่วมกับน้ำมะนาวดื่มได้นะครับ เป็นสมุนไพรช่วยแก้พิษเห็ดพิษหอยนะครับ ใช้ได้ทั้งสายพันธุ์ดอกแดงและดอกขาวครับ โลดทนงแดงดอกขาวนะครับ หรือว่าต้นนางแซงในภาคอีสาน ลักษณะผลของเขาสามพูนะครับ ครับ มื้อนี้ก็พามาชมต้นโลดทนงแดงสายพันธุ์ดอกขาวนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ